โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันเนี่ยนะคะเป็นโรงเรียนที่ ดิฉันเองในฐานะที่เป็น ผู้ที่อยู่ในวงการศึกษานะคะต้องขอยกย่องเลยนะคะว่าเป็นโรงเรียนอนุบาลที่สำคัญสำหรับทุกๆคนที่เกิดมาเป็นคนเลยนะคะในชีวิตของความเป็นครูจริงๆนะคะนักเรียนที่เราสอนเนี่ยเราไม่อาจที่จะสอนรวมกันได้เพราะว่าสติปัญญาของเด็กๆกับผู้ใหญ่เนี่ยต่างกันมากๆแต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เมตตานะคะสอนให้พวกเราซึ่งเป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกวัยนะคะได้ทราบความจริงของชีวิตของเรานะคะได้รู้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้างแล้วชีวิตของเราเราเป็นใคร นะคะเราเกิดมาทำไม เป้าหมายชีวิตของเรานะคะแล้วเราจะไปถึงตรงนั้นเราจะทำได้อย่างไร นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการเดินทางในวัฏสงสาร สิ่งที่หลวงพ่อนำมาใช้นะคะในวงการการศึกษาเนี่ยเราถือว่าหลวงพ่อเป็นสุดยอดนะคะของครูที่ถ่ายทอดให้นักเรียนนะคะเข้าใจแม้สติปัญญาของเราที่ต่างกัน นะคะแต่พอเราได้ฟังจากหลวงพ่อได้เห็นจากสิ่งที่หลวงพ่อสื่อความหมายให้ นะคะก็ทำให้สติปัญญาน้อยนิดของเรานะคะเรารับทราบได้เต็มเปี่ยม แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือไม่กล้าทำความไม่ดีเลยค่ะนะคะดังนั้นนะในโอกาสครบรอบ10 ปีของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ดิฉันในฐานะที่เป็นนักเรียนคนหนึ่งของหลวงพ่อ นะคะก็ขอ กราบ ถวายกำลังใจนะคะอยากให้มีโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันเนี่ยตลอดไปนะคะเพื่อที่จะได้เป็นหลักชัยของการดำเนินชีวิตของพวกเรา อยากจะขอให้หลวงพ่อได้โปรดทราบนะคะว่าสิ่งที่หลวงพ่อได้ทำเนี่ยได้ช่วยชีวิตพวกเราไว้กันอีกนับหมื่นนับล้านคนทั่วโลกเลยเจ้าค่ะ